จิตสำนึกไง ส่วนใหญ่แล้วขาดจิตสำนึกกันมันก็เลยวุ่นวายหมดสังคมอะเนาะ จิตสำนึกไง ส่วนใหญ่แล้วขาดจิตสำนึกกันมันก็เลยวุ่นวายหมดสังคมอะเนาะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
หากทางเดินรถไม่ได้กำหนดช่องทางเดินรถไว้เกินกว่าสองช่อง ก็คือเป็นหนึ่งช่องสวนกัน ห้ามแซงด้านซ้าย นะครับ ห้ามแซงด้านซ้าย แต่ถ้าทางเดินรถนั้นกำหนดเป็นช่องทางเดินรถมากกว่าสองช่อง หรือตั้งแต่สองช่องขึ้นไป คุณสามารถที่จะแซงด้านซ้ายได้ในกรณีดังนี้ครับ หนึ่ง รถในช่องทางเดินรถด้านขวานั้นเนี่ยนะครับกำลังที่จะหยุดรถเลี้ยวรถนะครับ ก็สามารถที่จะแซงในช่องทางเดินรถด้านซ้ายได้นะครับ หรือสองนะครับ ช่องทางเดินรถเนี่ยมีสองช่องขึ้นไปนะครับ สองช่องขึ้นไป แต่การแซงรถด้านซ้ายนั้นเนี่ยจะต้องแซงรถโดยที่ไม่มีรถตามมาในระยะกระชั้นชิด และจะต้องก่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการแซงรถควรจะแซงรถทางช่องทางด้านขวา แต่ถ้าจำเป็น จะแซงรถในช่องทางด้านซ้าย ท่านต้องดูให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เพราะเราขับรถพวงมาลัยขวา ดังนั้นเราจะไม่เห็นรถในช่องทางเดินรถด้านซ้าย วิธีการแซงรถด้านซ้ายจึงจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าค่อยๆเปลี่ยนเลนเพื่อมองให้เห็นช่องทางด้านซ้ายทางด้านหน้าว่ามีรถกีดขวางหรือไม่ เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงแซงรถในช่องทางเดินรถด้านซ้ายขึ้นไปได้ การแซงทางด้านขวาเป็นการแซงที่ปลอดภัยกว่าการแซงทางด้านซ้าย เพราะประเทศเราเนี่ยขับรถพวงมาลัยขวานะครับ เราแค่เปลี่ยน เลนรถไปนิดเดียวนะครับ ในช่องทางด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าช่องทางด้านขวาเนี่ยมีช่องว่างพอที่จะให้แซงหรือไม่ แต่ในขณะที่การแซงรถทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ คุณต้องเปลี่ยนรถเนี่ยมาในช่องทางเดินรถด้านซ้ายเนี่ยอย่างน้อยเกือบครึ่งคัน หรือเกินกว่าครึ่งคัน เพื่อที่จะเห็นว่าช่องทางเดินรถด้านซ้ายมีช่องว่างหรือห่วงที่ว่างให้พอให้เราแซงรถได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นเนี่ยการแซงรถด้านซ้ายที่ ไม่ได้ดูรถช่องทางเดินรถด้านซ้าย แต่กลับหักพวงมาลัยแซงรถไปเลยเหมือนช่องทางเดินรถด้านขวาเนี่ยจะเกิดอันตรายมากกว่าการแซงรถด้านขวาแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแซงรถในไหล่ทางที่ไม่ใช่ช่องทางเดินรถห้ามแซงโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นไหล่ทางด้านขวาหรือไหล่ทางด้านซ้ายครับ เพราะไหล่ทางมีไว้สำหรับรถที่จอดเสีย และสำหรับการแซงรถนะครับที่กฎหมายกำหนดคือแม้คุณจะแซงรถทางด้านขวาเองก็ดีเนี่ยเมื่อพ้นรถคันที่แซงไปแล้วในระยะพอสมควรแล้วเนี่ยก็ให้คุณกลับเข้ามาวิ่งในช่องทางด้านซ้ายนะครับนั่นคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดครับ สำหรับรถทั่วไปแล้วกันนะครับสำหรับรถทั่วไปก็คือเป็นรถยนต์เก๋งทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะผิดตามมาตราสามสิบสี่นะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกินสองร้อยถึงห้าร้อยบาท นะครับแต่สำหรับรถสามประเภทคือรถจักรยานยนต์รถบรรทุกนะครับรถโดยสารซึ่งจะผิดตามมาตราสามสิบห้าเนี่ยจะมีโทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยถึงหนึ่งพันบาทครับการขับช่องทางด้านขวานะครับแล้วขับด้วยความเร็วต่ำนะครับมันจะมีกฎหมายบอกอยู่นะครับว่ารถเนี่ยต้องให้ขับในช่องทางเดินรถด้านซ้ายโดยเฉพาะยิ่งยิ่งนะครับในช่องทางเดินรถที่แบ่งเป็นสองช่องทางจราจรขึ้นไป นั้นจะเห็นได้ว่าในประเด็นที่สอบถามเนี่ยการขับรถในช่องทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็เป็นการผิดกฎหมายในส่วนหนึ่งแต่มันมีข้อยกเว้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนว่ารถที่แบ่งช่องทางเดินรถสองช่องทางขึ้นไปให้คุณขับรถในช่องทางเดินรถด้านซ้ายยกเว้นในห้ากรณีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งในช่องทางด้านซ้ายมีสิ่งกีดขวางนะครับสองรถทางเดินรถนั้นเนี่ยเขาถูกกำหนดให้เป็นทางเดินรถวันเวย์ หรือสามนะครับคุณต้องเข้าช่องทางเลี้ยวที่ถูกต้องเช่นต้องการที่จะเลี้ยวขวาต้องการที่จะกลับรถนะครับบริเวณเกาะกลางหรือบริเวณบริเวณช่องทางกลับรถนะครับก็สามารถใช้ช่องทางเดินรถด้านขวาได้หรือสี่เพื่อที่ต้องการจะแซงรถด้านหน้าและห้านะครับเมื่อมีรถอื่นขับช้ากว่านะครับอยู่บริเวณช่องทางเดินรถด้านซ้ายก็สามารถเดินรถในช่องทางเดินรถด้านขวาได้ครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
คุณเคยตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่า รถคันหน้าขับทิ้งระยะมากๆ ในขณะที่ถนนด้านหน้าโล่ง ทำให้เสียพื้นผิวจราจร และหากหลายๆ คนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนน การขับทิ้งระยะ มากๆ
I've been flying from town to town.
มีผลเสียมากกว่าที่คิด เมื่อคุณขับรถทิ้งระยะมากๆ รถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไป โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉี่ยวชนก็จะมากขึ้น หากเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิด อุบัติเหตุจากการแซงซ้าย อุบัติเหตุบนท้องถนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้อง เป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันไหมว่าทำไมถึงห้ามแซงซ้าย เพราะในระยะห่างที่เหมาะสม ช่วยให้คนขับขี่ สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจน แต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้คันหน้ามากขึ้น จะทำให้เกิดจุดอับสายตา ระยะการมองเห็น โดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลง จนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลย มุมมองที่จะทำให้เห็นมากที่สุด จะอยู่ทางขวาของคนขับ การแซงขึ้นหน้าทางขวาจะปลอดภัยมากกว่าทางซ้าย หากผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้น โดยการขับเบียดทางจราจรด้านซ้าย จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้ การแซงซ้ายยังผิดพรบจราจรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมวด สอง มาตรา สี่สิบห้า ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับแซงซ้าย เพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้าย แล้วทำไมยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากๆอยู่อีก บางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่ บางคนคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้ว บางคนที่เลื่อนที่นั่งติดพวงมาลัย ไม่มองกระจกหลัง และบางคนมองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวัง การนั่งแบบชิดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิดระดับสายตา เมื่อมองไม่สะดวก บางคนก็จะเลือกที่จะไม่มอง โดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่ โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูง ต้องนั่งชิดเข้ามาหาพวงมาลัย เพื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่ง และเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้น ทำให้มุมมองกระจกหลัง เกินกว่า สี่สิบห้า องศาจากระดับสายตา ต้องเงยศีรษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลัง เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติ ปรับเบาะให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ลำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดี วิธีการแก้ไขคือ ปรับเบาะให้สูงขึ้น กรณีที่มองเห็นรถที่ขับตามมาแต่ไม่สนใจ เพราะคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้ว บางคนคิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดแล้ว จะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหน ทำให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้า รีบเดินทางไปสมัครงาน ต้องไปให้ทันเที่ยวบิน เจ็บป่วย รีบไปโรงพยาบาล หรือมีคนเจ็บในรถ หรือภรรยา ปวดท้องใกล้คลอด สถิติตำรวจจราจรทำคลอดบนท้องถนนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด รายต่อปี จราจรไทย สถิติการทำคลอดมากที่สุดในโลก แล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่ กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุด หรือช่องทางกลาง เมื่อมีรถตามมาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไป เพื่อลดช่องว่างด้านหน้า ให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็ว เมื่อเร่งความเร็วขึ้น เมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุม ให้ใช้วิธีให้สัญญาณ แล้วจึงหลบเข้าช่องทางซ้าย ด้วยความเร็วที่เหมาะสม หรือถ้าคุณเป็นคนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งระยะ รถคันอื่นๆที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุ ควรจะเปิดไฟกระพริบเตือนอย่างสุภาพ หากรถคันหน้าไม่หลบทาง ควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อเปลี่ยนช่องทาง เพื่อรถคันถัดจากคุณจะได้ทราบสาเหตุ และปฏิบัติเช่นเดียวกับคุณ การขับช้าขวางเส้นทางผิดพรบจราจรมาตรา สามสิบห้า รถที่มีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่น ต้องขับรถให้ใกล้กับขอบทางเดินรถด้านซ้ายเท่าที่จะกระทำได้ เพียงเอื้ออาทรกันสักนิดเพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไป ความเอื้ออาทรง่ายๆ เพียงเริ่มที่ตัวคุณ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been